สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Trimble ค่ะ รุ่น M3 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ Trimble Access ตัวนี้นะคะ จะเป็นการกดเข้าเมนูหลักค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการรอสักครู่นะคะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะจะเจอหน้าต่างของเมนูหลักนะคะ จะมีไอคอนแรกนะคะ จะเป็น General Survey นะคะ จะเป็นการเข้าเมนูรังวัดรูปแบบต่างๆนะคะ ค่ะต่อมานะคะ Setting นะคะ จะเป็นการกำหนดการแก้ไขตั้งต้นต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ Internet Setup นะคะ จะเป็นการกำหนดตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะ ส่วนไฟล์นะคะ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับข้อมูลไฟล์งานต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ จะเป็นการเข้าสู่เบราว์เซอร์นะคะสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็น Remote Support นะคะ จะเป็นการเข้าสู่การช่วยเหลือด้านข้อมูลจากผู้ควบคุมงานค่ะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ General Survey ตัวนี้นะคะ ค่ะ เข้ามานะคะจะเจอหน้าต่างไอคอนของเมนูหลักนะคะ ค่ะ Job ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับการสร้างไฟล์งานนะคะ การเรียกดูไฟล์งานที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะคะ และสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูลเข้าและดาวน์โหลดข้อมูลออกค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะเป็น Key In นะคะ ใช้สำหรับการป้อนค่าพิกัดนะคะ หรือว่าข้อมูลต่างๆไว้ล่วงหน้าค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น COGO นะคะ ใช้สำหรับการคำนวณค่าต่างๆนะคะ ในงาน เช่น การคำนวณพื้นที่ระยะทางและค่ามุมอะซิมุตค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น Measure นะคะ จะใช้สำหรับการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ และการเก็บค่าพิกัดค่ะ รวมไปถึงการคำนวณหาจุดตั้งกล้องด้วยนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Stake Out นะคะ จะเป็นการวางหมุดวางผังนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ Instrument นะคะ ใช้สำหรับการตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่นการตั้งค่าระดับลูกน้ำอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นแถบสถานะของแบตเตอรี่นะคะ ค่ะตัวกล้องตัวนี้นะคะสามารถใส่แบตเตอรี่ได้2ก้อนค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรูปกล้องตัวนี้นะคะจะเป็นการเลือกรูปแบบของการยิงค่ะ ค่ะถัดมานะคะจะเป็นรูปเป้าปริซึมนะคะจะเป็นการเลือกชนิดของการยิงนะคะ ค่ะต่อมาค่ะเมนูนะคะอันนี้จะเป็นเมนูค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็น exit ตัวนี้จะเป็นการออกจากโปรแกรมนะคะ ค่ะส่วน enter นะคะจะเป็นการกดเข้าโปรแกรมต่างๆค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานนะคะปุ่มสีเขียวตัวนี้นะคะจะเป็นการเปิดปิดเครื่องค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มทางลัดเข้าโปรแกรมนะคะ นี้นะคะจะเป็นปุ่มลบข้อความนะคะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปลี่ยนสลับตัวเลขกับตัวอักษรนะคะ ค่ะนี้ก็จะเป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรค่ะ ค่ะนี้จะเป็นปุ่มบวกกับปุ่มลบนะคะ ค่ะนี้จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นปุ่ม Enter ค่ะ ESC ตัวนี้จะเป็นปุ่มออกจากโปรแกรมค่ะ ค่ะตัวเครื่องตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลนะคะ2หน้าจอค่ะ ค่ะนี้จะเป็นหน้าจออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะหน้าจอก็จะแสดงค่า HA ตัวนี้นะคะจะแสดงค่ามุมองศาในแนวราบนะคะส่วน VA ตัวนี้จะแสดงค่ามุมองศาในแนวดิ่งค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้จะโชว์เป็นหน้าเป้าปริซึมนะคะแล้วก็ความสูงของเป้าปริซึมค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันของการทำงานนะคะปุ่มบนสุดนะคะจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าจอนะคะถ้าเราต้องการจะเปิดไฟหน้าจอให้กด Enter ค่ะ ค่ะส่วนตัวล่างตัวนี้นะคะถัดลงมาค่ะจะเป็นการปุ่ม การปรับความเข้มและความชัดของหน้าจอนะคะ อันนี้เราสามารถเลือกปรับได้นะคะ ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ F1 นะคะจะเป็นการเรียกดูข้อมูลนะคะค่าระยะนะคะ ค่ะถัดมาค่ะ MSR ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มวัดระยะทางค่ะค่ะส่วนถัดมานะคะจะเป็นปุ่ม Enter ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจค่ะสามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะค่ะและยังสามารถแอดไลน์นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะที่ @ryi99 ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ